ของงวดที่ 16 เดือน วันที่ 16 เดือน 11 ก็น่าจะเข้ากันนะครับ ตัว 4114 นะครับป๋าเริงเลือกมาให้ 4554 ข้างล่างนะครับ ก็งวดที่แล้วก็ได้ดีใจสมอยากกันนะครับ ถูกกันทุกคนนะครับ 4114 ก็ซื้อกันได้นะครับ ข้างล่างป๋าเริงให้ข้างล่าง 41 แล้วก็ 45 นะครับ 45 นี่ตัววงกลมนะครับ ที่จำกันได้ไปย้อนไปดูที่วิดีโอได้นะครับ ก็ดีใจกับ FC ของป๋าเริงที่ดูแล้วก็ไม่ซื้อก็ตัดสินใจเลยนะครับวันนี้ก็ มากันแล้วนะครับ ของวันที่ 1 ธันวาหรือ 1 เดือน 12 นั่นเอง ของป๋าเริงก็นำเสนอ กันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีวันอาทิตย์ก็ว่างก็ อัด YouTube นะครับ ของบนก็ให้เป็นบนนะครับ บนก็เป็นบนไปเลยให้ 3 ตัวเลย 3 ตัวคือ 3 ตัว 6 กลับก็ได้นะครับ 3 ตัว 6 กลับ เนี่ยครับเท่าที่เห็นนะครับ มีบนนี่บนนะครับ บนที่ป๋าเริงจะชี้ดูนะครับ บนก็ 3 ตัวนะครับ 510 เลยก็ได้นะใครจะชอบแบบนี้ก็ได้ หรือใครจะเล่นตัวเดียวก็ได้ครับ 10 แต่ 410 นี่ตัวรองลงมานะครับ แต้มรองลงมาอาจจะมาก็ได้ แต่ถ้า 510 เนี่ย ตรงๆไว้หรือกลับไว้แล้ว6 กลับ ถ้าใครไม่ชอบ 510 ก็ 410 ได้ แต่วันนี้ป๋าเริงบนจะให้เน้นดี 4 ดาวนะครับ 4 เนี่ยจะให้ 4 ดาวชอบ 4 1 กับ 4 ก็ FC ก็น่าจะรู้ว่ามันตัวเดียวกันตัวแทนนะครับ เป็นตัวแทน ถ้าไม่มา 1 ก็เป็น 4 แต่ป๋าเริงชอบ 4 นะครับ 4 หมายถึงว่า คิดว่า 4 น่าจะ หลบมาอยู่ข้างบนอีกนะครับ ก็เลยให้ 4 นี่ 4 ดาวนะครับ วันนี้ก็ กันไว้แหละ 10 ก็ต้องกัน เพราะว่า หวยสูตรตามสูตรแล้วน่าจะมา 10 แต่ถ้าไม่มา 10 ก็คือ 40 ถ้ามา 40 ก็น่าจะมาตัวนี้ครับ แต่ไม่ได้วงเล็บให้นะครับ ตัววงเล็บนี่คือชอบส่วนตัว แต่ถ้าให้ดาวเนี่ยคือตามกำลังวันหรือ เลขที่สวยเลขที่เด่นที่สุดก็คือ 4 นะครับ คือ 40 อาจจะ 10 อาจจะเป็นเด่นก็ได้นะครับ อาจจะวงเล็บไว้ให้ลงกลมไว้คือชอบส่วนตัวของป๋าเริงนะครับ แต่เน้นๆหนักๆก็คือตัวนี้กับ 40 ตัวรองลงมาแต่ให้4ดาวนะครับคงจะเข้าใจนะครับ FC ของป๋าเริงเข้าใจนะครับแทงง่ายนะครับ เล่นง่ายเลข ไม่ยาก 1 5 1 0 4 1 0 ตัด 10 ตัด 40 ไป แต่ชอบเน้นตัวนี้นะครับ เน้นให้4ดาวชอบ 4 เอานะครับเข้าใจกันแล้วนะครับบนก็ เสร็จไปแล้วชุดหนึ่งชุดเต็มๆนะครับนี่ชุดรอง ส่วนข้างล่างนะครับงวดที่แล้วก็41นะครับ14ก็ถูกตัวกลับป๋าเริงก็ให้เน้น เหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็น07นะครับตอนที่เห็นนั่นเนี่ยก็07เน้นไปที่0นะครับ0 4ดาวเลยนะครับ0นะหลักร้อยหลักสิบก็แล้วแต่กลับไปกลับมานะครับ ซื้อล่างก็คือต้องไปต้องกลับ70 07 97 79อันนี้ตัวเด่นนะครับ70เด่น0นะครับ เด่น0นะครับ หาไว้เลยครับลอตเตอรี่ก่อนปีใหม่นะครับ7007ตัวนี้ลองเฉยๆนะครับใครไม่เอาก็ได้ครับ ไม่เอาก็ได้แต่ให้เป็น วิชาเฉยๆใครไม่ชอบ7007ก็9779ก็ได้ ก็แล้วแต่คนชอบแต่ป๋าเริงให้เน้นไปที่0นะครับ4ดาวข้างบน4 4ดาวเหมือนกันนะครับ เน้น4เน้น0แต่1เนี่ยเป็นตัวกันนะครับบน ถ้ามาก็จะมา10ถ้าไม่มา10ก็เป็น40เข้าใจนะครับ ล่างก็ให้0ถ้าไม่มา70ก็07แต่เน้นไปที่0ใครไม่ชอบ07ก็ได้นะครับ01 02 03 04 05 06 07 08 09นะครับก็แล้วแต่ไม่ว่า ไม่ชอบก็ไม่เลื่อนผ่าน ก็ใครชอบก็ขอไปซื้องวดที่แล้วก็เหมือนกันใครไม่ชอบก็ไม่ได้ตังค์ ก็ถูก ก็ดีใจกับทุกคนที่เห็นเลขแต่ถ้าไม่ถูก ให้ไปแล้วก็ช่วยไม่ได้นะครับ ก็ช่วยกันไม่ได้ก็ช่วยให้เห็นกันอยู่แล้วนะครับเห็นเลขอยู่แล้ว ไม่ซื้อก็ถือว่าดวงไม่มีดวง หรือดวงของเรายังไม่มาก็พยายามต่อนะครับมันไม่เป๊ะ ตลอดหรอกครับมันไม่เป๊ะเสมอไปครับ จะมาถูกเลยหรือใกล้เคียงหรือหลบไปแต้ม เรื่องพวกนี้ก็ต้องทำใจนะครับของ นี้ก็ต้องทำใจ หวยครับเลขรัฐบาลเป็นคนหมุนเราเป็นคน ค้นหานะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้ก็ ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอให้ทุกคนถูกเลขขอให้ทุกคนตั้งใจ ขอให้ทุกคนสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะครับ ของป๋าเริงก็ ให้กันฟรีๆ ให้ฟรีๆนะครับศูนย์ฟรีๆนะครับ0 4ดาวนะครับข้างล่างนะครับดูด้วยป๋าเริงชอบ07นะครับ ข้างบนป๋าเริงชอบนะครับไม่10ก็40นะครับแต่ชอบไปทาง40มากกว่า แต่วงกลมนี่คือ ให้เล่น10ถ้าไม่มา10ก็เป็น40นะครับเข้าใจนะครับ เล่นง่ายครับไม่ยากครับ3ตัวก็อัดเลยนะครับ6กลับ คนละ กี่บาทก็ได้นะครับก็ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังเรา เอาละครับ งวดนี้ก็ขอให้สมหวังกันทุกคน วันที่ 1 ขอให้รวยนะครับ สำหรับงวดนี้ขอให้ทุกคนโชคดี ต่อไปก็ คลิปต่อไปก็มาเจอกันใหม่ โชคดี มีชัยกันทุกคนนะครับ จากป๋าเริงพารวย สวัสดีครับ